ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่20าสิงหาในหัวข้อเรื่องที่มีซื่อวา สันติสุขในความวุ่นวายและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเหยียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมื้อน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่หนึ่งห้อยเาอดพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่หนึ่งห้อยเซาอดก็ได้ปรากฏเรืองลาวและเนื้อในดังต่อไปน,นี้ ขน้อยเลียวขึ้นไปถึงภูทั้งหลายจะมีผู้ใดเดบอ์พอสวยเหลือขน้อยได้ความสวยเหลือของขน้อยจะมาแต่พระเจ้ายาเวองค์ที่ได้สร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์จะบญอมให้เจ้าพระราชล่มลงไปพระผู้คุ้มครองจะปกปักรักษาเจ้าไว้พระองค์เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองชาติอิสราเอล พระองค์บบได้เสื้อบนอนรับไปทักเธอพระเจ้ายาเวาจะเฝ้าหักษาเจ้าไว้พระเจ้ายาเวาอยู่เคียงข้างเพื่อปกป้องเจ้าไว้ตาเวนจะบ่เป็นอันตรายแก่เจ้าในกลางเว้นดวงเดือนจะบ่เป็นอันตรายในกลางคืนพระเจ้ายาเวาจะปกป้องเจ้าให้พ้นโพยภัย ทั้งจะเฝ้าหักษาเจ้าให้อยู่อย่างปลอดภัยได้พระเจ้ายาเวาจะปกป้องคุ้มครองเจ้าในการไปมาของเจ้าตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิด มีบางอย่างที่คือกับเสียงดังวุ่นวายฮีดให้โจแอนตื่นจากนอนเป็นเสียงแวนแตกนั่งลุกขึ้นเบงวาเกิดยังขึ้นคณะคิดแน่ใจว่าคงจะดีถ้านงางบ่ต้องอยู่คนเดียวถนนหนทางที่มืดมิดนั่นวางเปลและเฮือนก็เป็นปกติดีแล้วนางก็เห็นแวนทีแตกตำรวจพบหัวลูกปืนตกห่างจากทอร์เกสเพียงหนึ่งเซนติเมตรปลายเท่านั้น หากลูกปืนถึกชอนางคงโบน่ารอดชีวิตภายหลังพวกเขาพบว่าเป็นหัวลูกปืนลูกหลงจากซึกอาคารใกล้ๆแต่ตอนนี้โจแอนย่านโบก้าอยู่เฮือนนางอธิษฐานขอสันติสุขและเมื่อเศษแวนถึกเก็บกวดเห่มห้อยจิตใจของนางก็สงบลงทานผู้ฟังที่ขลบพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่หนึ่งห้อยสาเอ เือนให้เฮาเบิงไปที่พระเจ้าในเวลาที่มีปัญหาในที่นี้เฮาได้เห็นว่าเฮามีสันติสุขและสงบได้เพราะความสวยเหลือของคันน้อยจะมาแต่พระเจ้ายาเวองค์ที่ได้สร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าผู้ทรงสร้างจักกรวาลทรงสวยเหลือและเบิงแยงเฮาถึงแม้ว่าในขณะที่เฮานอ,นอนอยู่แต่พระองค์เองบ่เคยหลับ พระองค์ทรงเบิงแยงเฮาทั้งกลางเวนและกลางคืนในข้อที่6ตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิดในข้อที่8ท่านผู้ฟังที่ขลบบบ่าวเฮาจะอยู่ในสถานการณ์ใดพระเจ้าทรงเห็นและพระองค์กำลังคอยทาให้เฮาหันหาพระองค์เมื่อเฮาเห็นสิ่งนั้นสถานการณ์ของเฮาอาจจะบ่ได้เปลี่ยนแปลงเสมอไปแต่พระองค์ทรงสัญญาว่า สันติสุขของพะหลงจะอยู่ด้วยในทุกๆสถานการณ์ท่านผู้ฟังที่ขลุบเวลานี่ขอให้ท่านผู้ฟังทุกฐานคิดและไขวควนเบิงน้ากันว่าเมื่อใดที่เจ้าเคยประสบถึงสันติสุขของพระเจ้าในทามกลางบัญหาเจ้าเคยเห็นพระลงทรงสวยเหลือผู้อื่นแนวใด ก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าผู้ทรงหักขอบคุณสําหรับสันติสุขของพระองค์ขอทรงสงบจิตใจของข้าพระองค์ลงในยามที่สีวิตมีแต่ความวุ่นวายข้าพระองค์จึงอธิษฐานโดยคววมเสือในน้ำสือพระเยซูคริสเจ้าอาเมน